เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสทองกำลังจะเข้ามาในชีวิต จะมองเห็นช่องทางแห่งความสำเร็จ เพราะอาชีพหลักอาชีพเสริมสามารถสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงาน การงานของคุณสู้ชีวิตมานานไม่เสียเปล่า ประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมาจะช่วยลดปัญหาให้คุณที่เผชิญอยู่และสามารถคลี่คลายได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี และจะรักกันตลอดไป ส่วนคนโสด โสดไปก่อนดีที่สุดตอนนี้ทำงานเก็บเงินไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน ควรวางแผนการเงินให้ดี เพราะมีเรื่องให้คุณต้องคิดเยอะ และเงินเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ออกเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน เรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะเหนื่อยสักหน่อย เพราะคุณได้รับมอบหมายงานทีเดียวหลายๆงานพร้อมกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ตั้งพื้นฐานของความเข้าใจ เข้าใจและสามารถเคลียร์กันได้ถ้ามีปัญหา ส่วนคนโสดตอนนี้มีโอกาสได้ลุ้นว่าจะสละโสดหรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณดีไม่มีปัญหาเพราะมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ เรื่องของการงานอยู่ในเกณฑ์ดีมาก งานที่คุณเข้ามาจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และแทบไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เป็นคู่ที่ขาดกันไม่ได้เลย ต่างคนต่างคอยดูแลซึ่งกันและกันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันไปแล้ว ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักหลังโสดมานานสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายคล่องตัวมาก มีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ และมีการวางแผนการเงินที่ดี การออมที่ดีทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิต เรื่องของการงาน การงานของคุณในตอนนี้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานที่รับผิดชอบอยู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน และช่วยเหลือตลอด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี พึ่งพาอาศัยกันและกันตลอด ส่วนคนโสดตอนนี้ไม่ใช่เวลาของคุณทำงานเก็บเงินอย่างเดียว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินยิ่งขยันยิ่งรวย มีแนวโน้มว่าจะร่ำรวยจากการทำงาน เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะรับผิดชอบงานใหม่ๆ โครงการใหม่ด้วยความถนัดของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่ไว้หน้าเชื่อใจใครทั้งนั้น ดูแลกันเองตลอด ความสัมพันธ์ของคุณก็จะเป็นไปได้ด้วยดี ส่วนคนโสดมีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินเน้นทำอะไรคนเดียว ไม่เน้นทำร่วมหุ้นกับใคร เพราะจะดีมากๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ปวดหัว สู้กับการทำงานคนเดียวดีกว่า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากัน เพราะยังมีอะไรที่คุยกันอีกเยอะ ส่วนคนโสดตอนนี้มุ่งมั่นสร้างฐานะทำให้ยังต้องครองโสดต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีโอกาสมีรายได้จากหลากหลายช่องทางและมีโอกาสที่จะสร้างฐานะที่มั่งคั่งเรื่องของการงานเรียกได้ว่าร่ำรวยจากการทำงานไม่ต้องพึ่งโชคลาภเลยทีเดียวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีเสมอต้นเสมอปลายส่วนคนโสดไม่เหงาอีกต่อไปเพราะจะมีใครบางคนเข้ามาคบหาและดูใจอย่างจริงจังดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ